สวัสดีนะครับผมวันนี้ผมก็ได้ไมค์มาใหม่นะครับ นี่ ผมสั่งมาจาก lazada นะครับผม เดี๋ยวผมจะแกะ ให้ดูเลยนะครับ ขอตัดภาพก่อนนะครับแกะออกมามันจะเป็นลักษณะอย่างนี้นะครับ
นี่ครับพอแกะ
ลักษณะฟองน้ำแบบนุ่มอะครับ เดี๋ยวผมจะแกะ อีกครั้งนะครับ เมื่อกี้ครับผมไม่รู้ว่าทางไหนเป็นทางไหนนะครับ ผมทำเจ้าไมค์ตัวนี้หล่นนะครับ ไม่รู้ว่าจะใช้งานได้ไหม โห ใจหายเลยนะครับ เดี๋ยวครับ ขออภัยนะครับ มีคนโทรมานะครับ นี่ครับจะมี ตัวนี้ฟองน้ำกัน เสียงอะไรไม่รู้ <laughs> แล้วก็นี่ ครับ ที่กันกระแทกกันการขยับเขยื้อน แล้วก็สายนี่ครับ นี่ ดูหัวก่อนแจ็คหัวแจ็คนะครับ นี่ครับผม นี่ครับเดี๋ยว เมื่อกี้นี่ทำตกไม่รู้จะเป็นอะไรหรือเปล่านะครับ ขอวางกล้องแป๊บหนึ่งนะครับ พอแกะออกนะครับ นี่ก็คือเมนบอร์ดของมัน นี่ โอ๊ยไม่หล่น หูฟังหล่นครับ ขออภัยครับ นี่นะครับผม นี่ ครับ นี่ ลักษณะก็ เหมือนที่เขารีวิวทั่วไปนะครับ จะไม่ค่อยหนักเท่าไหร่ เบา ไม่รู้ว่าจะใช้งานได้ดีไหมครับ นี่ วางไว้ก่อนครับ นี่นะครับ โอ้ยมีฝุ่นด้วย ฝุ่น อันนี้น่าจะเป็นสแตนเลสหรือเหล็กนี่แหละครับ แข็งอยู่ เยี่ยม ส่วนคู่มือนะครับ อันนี้ มันจะรับเสียงจากด้านข้างนะครับ นี่ ก็ <laughs> น่าจะเป็นสินค้าจากจีนนะครับ น่าจะใช่ น่าจะเป็นภาษาจีน นี่ ไง เดี๋ยวผมก็จะ ทดสอบเสียงให้ฟังอีกทีนะครับ แป๊บนะครับ อ้าว ส่วนคุณภาพเสียงนะครับ ก็ตามที่คุณได้ยินเลยนะครับผม ส่วนไมค์ตัวนี้นะครับ ผม สั่งตั้งแต่วันที่ 13 มีนานะครับผม แล้วผมมาได้ของวันที่ 25 มีนานะครับ ใช้เวลา ส่งของ 13 วันนะครับ ได้ชัวร์นะครับผม นี่ผมกล้ายืนยันเลยนะครับ ว่าได้ของชัวร์นะครับ แต่อาจจะนานหน่อยเพราะมันเป็นของที่สั่งมาจาก นอกนะครับ <laughs> ของนำเข้าครับผม ส่วนราคาที่ผมซื้อตอนนั้นนะครับ ก็ ราคาอยู่ที่ 769 นะครับ ก็ ส่วนไมค์ตัวนี้นะครับ ไว้สำหรับทำอะไรนะครับ ก็ <laughs> เอาไว้แคสเกมก็ได้นะครับ ทำได้หลายอย่างนะครับ เพราะมัน แล้วแต่ คนนะครับผม แต่ส่วนผมก็จะทำเพลงนะครับผม มาอัดเสียงร้องนะครับ ผมไม่มีตังค์ซื้อไมค์ ราคาแพงๆนะครับ ตัวราคาแพงๆก็ สำหรับใครที่เหมือนผมนะครับ ก็ใช้ไมค์อย่างนี้ได้นะครับผม ก็ไม่ได้เสียหายอะไรนะครับ ก็ถ้าไม่มีเงินมากนะครับ ไม่มีทุนงบมากก็ ใช้อย่างนี้แล้วครับผม แล้วผมก็ต่อสายแจ็คเข้าในโน้ตบุ๊กเลยนะครับผม แล้วผมก็บันทึกผมไม่ได้มี <laughs> ตัวมิกเซอร์มีอะไรสักอย่างนี่แหละผมไม่รู้จักนะ ไม่ได้ มี phantom อะไร ให้มันเสียงดีขึ้นเลยนะ ผมก็ เอามายังไงก็เสียบเข้าอย่างนั้นสดๆเลยนะครับผม ไม่ได้มีอุปกรณ์เพิ่มหรือเสริมเสียงอันนี้ผมไม่ได้แต่งอะไรเลยนะครับ เสียงก็อย่างนี้เลยนะครับผม เดี๋ยวผมจะทิ้งลิงก์ ไมค์ตัวนี้ไว้ข้างล่างคลิปนะครับผม ว่ายังไงนะครับ ถ้าผม ซื้อไมค์ตัวใหม่มาเดี๋ยวผมจะมารีวิวอีกทีนะครับผม ขอบคุณครับ
You gotta believe there's something more.